ชีวิตล่าสุด ‘หนุ่ม คงกระพัน’ หลังหายจากจออยู่กินภรรยาและลูกสอง ดูเปลี่ยนไปมาก ทำเอาเหล่าแฟนๆของ ‘หนุ่ม คงกระพัน’ ตกอกตกใจไม่น้อย เมื่อเจ้าตัวออกมาโพสต์ประกาศว่าจะหยุดทำรายการ แฟ้มสืบสวนทางช่องเก้าแล้ว ซึ่งเจ้าตัวเองได้โพสต์ระบายลงในอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมทั้งฝากให้แฟนๆได้ดูเทปสุดท้าย โดย ‘หนุ่ม คงกระพัน’ ได้มาเปิดใจผ่านรายการคุยแซ่บโชว์ ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ที่มี พี เค ปิยวัฒน์และธัญญ่า ธัญเรศเป็นพิธีกร ล่าสุดโพสต์รายการโดนถอดแล้วโดนปลดจากพิธีกรจุดเริ่มต้นมันเกิดขึ้นได้ยังไง หนุ่ม คือแฟ้มสืบสวนเป็นรายการที่พี่หนุ่มทำสี่ปีแล้ว รายการมันก็มีวาระและเวลาของมัน แต่พอเป็นเทปสุดท้ายเรารู้สึกอาลัย เลยโพสต์บอกคนดูว่ารายการเป็นเทปสุดท้ายแล้ว ก็คือสี่ปีที่ทำมาเทปนี้เป็นเทปสุดท้าย ฝากติดตามด้วยนะครับ ในโพสต์นั้นเราได้เล่าย้อนอดีตตาม ตอนที่รายการนี้เกิดขึ้น พี่หนุ่มได้สูญเสียรายการที่รักไปรายการหนึ่งก็คือ รายการเรื่องจริงผ่านจอที่ตัวเองเป็นพิธีกร คือในโพสต์ก็เขียนแล้วนะครับว่าไม่ได้รู้สึกอะไรแค่เล่าให้ฟังเฉยๆ ในวันนั้นที่ตัวเองโดนถอดการเป็นพิธีกร เนื่องจากว่ารายการนี้เกิดขึ้นแล้วเผอิญว่ามันไปออกวันเดียวกัน ทางนั้นก็เลยบอกว่ารายการมันเหมือนทับรายกัน เราก็ให้เหตุผลว่ารายการมันคนละแบบกัน แฟ้มสืบสวนเป็นเรื่องของคดี เรื่องจริงผ่านจอเป็นเรื่องของอุบัติเหตุ มันไม่น่าจะเหมือนกัน อีกอย่างผมเป็นคนทำงานผมไม่สามารถไปกำหนดผังของสถานีได้ ว่ารายการแฟ้มสืบสวนที่ผมทำมันจะต้องออกเวลานี้ คือสถานีเป็นผู้กำหนดเวลา แต่พี่หนุ่มเป็นผู้ผลิตรายการ แต่ว่าเรื่องจริงผ่านจอเป็นแค่พิธีกร เราให้เหตุผลไปแบบนี้ แต่ทางนั้นเขาบอกว่ามันออกอากาศวันเดียวกันมันไม่ดี เราก็เข้าใจมันเป็นเรื่องธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ เราก็ออกมาโดยดีแล้วไม่ได้บอกใคร พี่ทำมากี่ปี หนุ่ม สิบปีครับ จริงๆเราก็ไม่ได้อะไรก็ออกมาดีๆ แต่ว่าในวันที่แฟ้มสืบสวนเทปสุดท้าย เผอิญว่าไปเขียนข้อความนี้ ก็มีดราม่าขึ้นมานิดหน่อย แต่จริงๆพี่หนุ่มไม่ได้อะไร ความรู้สึกตอนนั้นทำมาสิบปี แล้วเราต้องออก ตอนนั้นเรารู้สึกน้อยใจไหม หนุ่ม นิดนึง เราก็ทำมาสิบปีด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ แต่ก็เข้าใจว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ แต่พี่หนุ่มไม่ได้รู้สึกอะไรเลย พอผ่านเวลาไปสักอาทิตย์ สองอาทิตย์ พี่หนุ่มรู้สึกขอบคุณด้วยซ้ำ ขอบคุณช่องเจ็ด ขอบคุณเรื่องจริงผ่านจอ ที่ให้โอกาสเราทำงาน จริงๆเราเป็นที่รู้จักมากขึ้นในฐานะพิธีกร ก็เพราะรายการนี้ แล้วถ้ามองกลับไปอีกด้านหนึ่งถ้าพูดถึงในเรื่องการทำงาน รายการนี้ก็ดูแลชีวิตพี่หนุ่มมาตั้งสิบปี ดูแลพี่ ดูแลครอบครัว เราได้เงินจากการทำงานสิบปีที่ผ่านมาก็หลายล้านบาท ถ้ามองอีกด้านหนึ่ง ต้องขอบคุณเขาด้วยซ้ำ อย่างรายการแฟ้มสืบสวน เราก็อยากให้คนดูเทปสุดท้าย เพราะมันเป็นรายการสืบสวนแท้ๆ รายการเดียวของประเทศไทย แฟ้มสืบสวนสี่ปีความรู้สึกที่เราจะเซกู๊ดบายเป็นยังไงบ้าง หนุ่ม ก็เสียใจแต่ทุกอย่างมันมีวาระเวลาของมัน แล้วในช่วงเวลาแบบนี้ธุรกิจโทรทัศน์มันก็ไม่ได้ง่ายเหมือนแต่ก่อน ก็เข้าใจ เขาบอกไหมนี่คือสาเหตุที่ต้องพักรายการนี้ หนุ่ม จริงๆเขาอยากปรับอย่างเช่นแฟ้มสืบสวนออกตอนบ่ายวันอาทิตย์ เขาก็อยากปรับให้ช่วงเวลานั้นเป็นวาไรตี้มากขึ้น เพราะว่าสถานีข้างเคียงหรือคู่แข่งคนอื่นๆ เขามีวาไรตี้ ของเราเป็นสารคดีข่าวที่เข้มข้น ไม่ใช่ทาร์เก็ตของช่องเวลานั้น ก็เข้าใจไม่ได้มีอะไร ทางช่องเก้าก็เอ็นดูพี่หนุ่ม เราก็ยังทำรายการอื่นอยู่ แล้วก็มีการพูดคุยว่าจะสร้างรายการใหม่ให้กับทางสถานีอีก เพียงแต่ว่าอะไรรูปแบบรายการนั้น แล้วตอนนี้ทำอยู่กี่รายการ หนุ่ม พี่ที่บริษัททำอยู่ สาม รายการ พี่หนุ่มเป็นพิธีกรมีสองรายการ ทำเบื้องหลังน้อยลง เอ้ย ขาลงหรือเปล่า มีคนทักบ้างไหม หนุ่ม ก็มีนะ แต่เราไม่ได้รู้สึกอะไร ตอนนี้กลับมาเล่นละคร หนุ่ม ตอนนี้ถ่ายอยู่สองเรื่อง ช่องสามกลับมาเล่นละคร เราก็สนุกกับมัน แต่จริงๆแล้วว่าง ช่วงที่ผ่านมาพี่หนุ่มทำงานเบื้องหลังเยอะ แล้วไม่มีเวลาไปเล่นละคร ที่ผ่านมาก็มีพี่ๆผู้จัดถามตลอด เราก็ไม่มีเวลา แต่พอเราทำรายการน้อยลง พี่หนุ่มก็มีเวลามากขึ้น ก็กลับมาเล่นละคร คิดถึงมากด้วย กับละครหยุดไปสิบสองปีก็ต้องเรียนรู้ทำการบ้านหนักอยู่เหมือนกัน